ก็คือ เมื่องานครบรอบแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยนะครับปีนี้เป็นปีที่ยี่สิบเก้านะครับก็จะสังเกตได้ว่าจะมีผึ้งหลวงผึ้งหลวงเนี่ยจะมา ตอนงานตอนงานประจำปีนะก็คือวันที่สิบสามมิถุนา
เจอจุดคัดกรองเข้าสู่จุดคัดกรองกันก่อนก่อนแล้วไปเข้าร้านค้าจะอยู่
ของทุกๆปี เราก็จะเห็นว่า มันจะมีผึ้ง รังค่อนข้างใหญ่นะครับเป็นผึ้งหลวงซึ่ง
ณจุดไหนที่
ซึ่งหลังจาก
เดินทางมาร่วมบุญ
แม่ผึ้งมาแล้วเนี่ยก็ชาวบ้านหรือแฟนเพลงก็ทุกท่านก็จะรู้ว่าอันนี้เป็นเป็น แม่ผึ้งพุ่มพวงที่ท่านรู้รับทราบว่าเออครบรอบของแม่ผึ้งพุ่มพวงแล้วแล้วแล้วก็หลังจากงานเนี่ย ก็จะ กลับไปนะครับก็จะเป็นลักษณะเนี้ย มายี่สิบเก้าปีแล้วครับ ต้นโพนี่น่าจะร้อยกว่าปีครับต้นโพนี่ตั้งแต่หลวงพ่อ เจ้าวาด ซึ่งเป็นอาจารย์ของคุณพุ่มพวง ซึ่งตรงตรงต้นโพต้นนี้ก็เป็นที่ตั้งของ
นะครับหุ่นที่หนึ่งนะครับ
กุฏิของหลวงพ่อเจ้าอาวาสที่คุณพุ่มพวงเนี่ย
หุ่นที่หนึ่งนี่เราจะ
ได้มากราบทุกครั้งที่คุณพุ่มพวงมาหาหลวงพ่อครับ